ขีปนาวุธ ASM 2หรือที่รู้จักกันในชื่อไทย9 3 Air-to-Ship Missile เป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีความสำคัญของญี่ปุ่นโดยได้รับการพัฒนาเพื่อให้กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นสามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากเรือรบศัตรูในทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพขีปนาวุธนี้ถูกนำมาต่อยอดจากเทคโนโลยีของขีปนาวุธ ASM 1รุ่นก่อนโดยเน้นการเพิ่มระยะยิงความแม่นยำและความสามารถในการเจาะระบบป้องกันของเรือศัตรู สำหรับปี2026ขีปนาวุธ ASM 2ยังคงเป็นส่วนสำคัญของระบบอาวุธที่หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียรวมถึงประเทศไทยให้ความสนใจและติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีบทบาทที่สำคัญในยุทธวิธีการต่อสู้ทางทะเล ASM 2ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งบนเครื่องบินรบหลากหลายประเภทโดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่ขนาดกลางและขนาดใหญ่จุดเด่นของมันคือความสามารถในการยิงจากระยะไกล ซึ่งช่วยให้เครื่องบินยิงสามารถอยู่ห่างจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของเรือศัตรูทําให้ลดความเสี่ยงในการถูกตอบโต้ระบบนําวิถีของ ASM 2เป็นแบบผสมผสานร,ระหว่างระบบนําวิถีอินฟราเรดและเรดาร์ทำให้สามารถติดตามเป้าหมายได้ทั้งในสภาพอากาศที่เอื้อ,อํานวยและสภาพอากาศที่ยากลําบากตัวหัวรบของ ASM 2มีน้ําหนักประมาณ220กิลกรัมใช้หัวรบแบบระเบิดแรงสูงสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเรือขนาดใหญ่ ร่วมทิงนเรือพิฆาตหรือเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ประเทศไทยให้ความสนใจในเทคโนโลยีขีปนาวุธ ASM 2เนื่องจากภูมิประเทศของไทยเป็นประเทศที่มีแนวชายฝั่งยาวและมีพื้นที่ทางทะเลขนาดใหญ่ทำให้การเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันทางทะเลเป็นสิ่งสำคัญการศึกษาและติดตามขีปนาวุธรุ่นนี้จึงเป็นสิ่งที่กองทัพเรือและกองทัพอากาศไทยให้ความสำคัญ โดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางทหารกับญี่ปุ่นและพันธมิตรในภูมิภาคเพื่อประเมินศักยภาพและความเหมาะสมต่อการพัฒนาเทคโนโลยีของไทยในอนาคตในแง่ของเทคโนโลยีขีปนาวุธ ASM 2มีระบบควบคุมการบินที่ทันสมัยใช้เทคโนโลยีการบินในระดับต่ำมากเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรูโดยขีปนาวุธสามารถทำการบินเลียบผิวน้ำในระดับเพียงไม่กี่เมตรการบินแบบนี้ทำให้ขีปนาวุธเข้าใกล้เป้าหมายได้โดยที่เรือศัตรูมีเวลาจำกัดในการตอบสนอง นอกจากนี้ระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ใน ASM 2ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องทำให้ขีปนาวุธมีความสามารถในการหลบหลีกและสับสนระบบป้องกันภัยทางอากาศของสัตวปรูได้ดียิ่งขึ้นระยะยิงของ ASM 2อยู่ที่ประมาณ170กิโลเมตรซึ่งเพียงพอสำหรับการโจมตีเรือสัตวปรูในระยะที่ปลอดภัยต่อเครื่องบินที่ยิงโดยขีปนาวุธจะถูกปล่อยจากเครื่องบินรบและเข้าสู่เส้นทางบินที่คำนวณไว้ล่วงหน้าก่อนจะทำการปรับทิศทางเพื่อเข้าสู่ระยะโจมตีเป้าหมาย จุดเด่นอีกประการคือความสามารถในการเลือกเป้าหมายและปรับทิศทางกลางอากาศในระหว่างการบินซึ่งทำให้ ASM 2มีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติภารกิจขีปนาวุธ ASM 2ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือการใช้มาตรการตอบโตทางอิเล็กทรอนิกส์จากศัตรู การทำงานร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยังช่วยให้ขีปนาวุธมีโอกาสประสบความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมายสูงขึ้นและเพิ่มความอยู่รอดของเครื่องบินยิงในสนามรบสำหรับประเทศไทยแม้จะยังไม่มีการนำขีปนาวุธ ASM-2 เข้าประจำการแต่กองทัพอากาศและกองทัพเรือไทยได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาขีปนาวุธประเภทนี้เนื่องจากเทคโนโลยีดังกล่าวสามารถนำมาปร,รับใช้กับยุทธวิธีการป้องกันชายฝั่งทะเลและการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของประเทศได้ในอนาคต การพิจารณาการจัดหาเทคโนโลยีขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีความสามารถใกล้เคียงกับ ASM 2ก็ถือเป็นหนึ่งในแนวทางที่อยู่ระหว่างการศึกษาและวิจัยนอกจากความสามารถทางเทคนิคแล้วขีปนาวุธ ASM 2ยังเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารภายในประเทศของญี่ปุ่นซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการสร้างอาวุธที่สามารถตอบโจทย์ภัยคุกคามในภูมิภาคได้อย่างเหมาะสม ขีปนาวุธ ASM 2จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการและวิศวกรรมของประเทศผู้ผลิตซึ่งสิ่งเหล่านี้ประเทศไทยสามารถนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเองได้ปัจจุบันในปี2026เทคโนโลยีขีปนาวุธ ASM 2ยังคงถูกพัฒนาและปรับปรุงต่อเนื่องโดยมีการพิจารณาเพิ่มความสามารถในการต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส การเพิ่มระยะยิงและการปรับปรุงหัวรบให้มีความรุนแรงมากขึ้นขณะดเดียวกันประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยยังคงติดตามพัฒนาการเหล่านี้เพื่อประเมินสถานการณ์และเตรียมมาตรการในการรับมือหากเกิดความตึงเครียดหรือสถานการณ์ฉุกเฉินทางทะเลในแง่ยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ ASM 2มีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลกำลังรบทางทะเลโดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีข้อพิพาททางทะเลหรือมีความตึงเครียดในด้านความมั่นคง ขีปนาวุธประเภทนี้ช่วยให้ประเทศผู้ครอบครองสามารถยับยั้งการลุกรานจากกองเรือสัตรูได้ในระดับหนึ่งอีกทั้งยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อแสดงออกถึงความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติขีปนาวุธ ASM 2จึงเป็นมากกว่าอาวุธธรรมดาแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งทางทหารและเทคโนโลยีของญี่ปุ่นสำหรับประเทศไทยการติดตามความก้าวหน้าของขีปนาวุธ ASM 2ถือเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนายุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในด้านการป้องกันชายฝั่งและการรักษาผลประโยชน์ในทะเลทไทยการเสริมสร้างความร่วมมือกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคการศึกษาเทคโนโลยีและการวิจัยพัฒนาร่วมกันอาจเป็นแนวทางที่ช่วยให้ไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับความต้องการของประเทศในอนาคตในภาพรวม ASM 2ยังคงเป็นขีปนาวุธที่มีความสำคัญในแน่ยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ด้วยความสามารถในการโจมตีเรือรบในระยะไกล ความแม่นยำสูงการบินเรียบผิวน้ำเพื่อลดการถูกตรวจจับและการทำงานร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์จุดเด่นเหล่านี้ทำให้ ASM 2เป็นอาวุธที่หลายประเทศในภูมิภาคให้ความสนใจและใช้เป็นต้นแบบในการพัฒนาระบบอาวุธของตนเองสำหรับประเทศไทยการเรียนรู้จากความสำเร็จของขีปนาวุธ ASM 2และการนำแนวคิดมาปรับใช้กับการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของตนเอง จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงและศักยภาพในการป้องกันภัยคุกคามทางทะเลได้อย่างยั่งยืนในอนาคตขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากท่านชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศขีปนาวุธและยุทธวิธีทางทหารจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับหากคุณต้องการเพิ่มคีย์เวิร์ดคำบรรยายหรือแฮชแท็กสำหรับการค้นหาใน YouTube บอกผมได้เลยนะครับ